มื้อนี้สิเฮ็ดคลิป วิธี หาอยู่หากินตามวิถี ชาวนาacademyมาสู่พี่สู่น้องเบิง แล้วก็การประกอบอาหารเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิง หาได้หยัง เฮาก็เฮ็ดกินแนวนั้น ถ้าหาบ่ได้อีหลีเฮาก็หาแนวอื่นมาเสริม บ่มีปัญหา สบาย
ปลาซิวเลยพี่น้อง รอชม ตอนนี้กำลังใส่ซะก่อน ได้บ่ได้ยังว่ากัน ใส่ละส่วน มันดักบ่นี่
บ่ มาถ่วมหัวดอก
อย่าว่า เสียงตุ้มมันห้องอยู่น้าผู้ใดวะคือบ่ไปยิง
นี่แถวนะ
นี่
เขานี่จำมั้ง
ว่าน้ำไปจำหนูนั้น ใช่ ไม่ คือเลิกไปหนาแท้ ปืนอยู่นี่ป่ะนี่
อยู่
ยิงตุ้มมาละเอา ตกขึ้น มันอยู่หน้าผู้หนอไอ้ตัวฟังเสียงเลย
กลางด่างปลาซิวแล้ว เดี๋ยวเห็นผักปอดเป็นสีหกๆสีอังสา เอาขึ้นจาก มือละก้อน มือละหยังให้มัน มือละเล็กมือละน้อย ไม่มันอันสา ปล่อยข้าวเดียว ไหลไว้คักกับมันผักปอดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้หอยตัวนี้ หอยน้อยหอยไข่ จะเริ่มมีเลยพี่น้องเห็นว่าอยู่ไปไหม ของงาได้ละ มาตรงนี้ โอ้ย ถือกันนี่ ถือสาหร่ายวากาเมะ เอา พอหลับไปดีพอ
บ่หลับ
พวกแม่ที่นี่
บ่หลับคือกัน
เกี่ยวหญ้า
แม่นบุ
ปลาดุกถือน้ำขึ้นติ
แม่น
อ๋อ ไหนเดี๋ยว มาจะใช้ ถือง่ายขนาดนั้น ด่างก็มาห่างแท้ รอบแรกถือตัวเดียว เอาไว้ซะก่อน ถือตัวสอง ตัวสาม ตัวสี่ เอามันอยู่ฝั่งตัวนี้ ตัวห้า ไม่ มันต้องง่าย หาฝั่งบัด
ต่อมาก็สิพาพี่พาน้อง มาใส่กุ้ง มุ้งดักกุ้ง ดักปลาซิวนะครับ
เมื่อมาฮอด สาเป้าหมายหรือหนองเป้าหมายแล้ว ก็ย่างลัดเลาะเบิ่งตามภูมิประเทศ แล้วก็หาหมายที่ต้องการ ทำการถากถาง แล้วก็วางแบบนี้พี่น้อง สานี่ผมเฮ็ดไว้ห้าอัน ได้บ่ได้เหมือนเช้า รอลุ้นนำกันครับ สานาเจ้าของ บ่กินนาผู้อื่น วิถีชาวนากินแต่นาเจ้าของ แต่เมื่อคืนเนาะพี่น้อง ยามเช้าก็มาเก็บ ถ้าชมเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ไว้เมื่อวาน มื้อนี้มายาม ผลเป็นประการใดพี่น้อง ลุ้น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  หลังแรก ก็ดู มีบ้าง เล็กน้อย เอา พอได้กิน และหลังต่อๆมานะพี่น้อง ยำไปเรื่อยจนครบทั้งห้าอัน ได้บ่ได้ เดี๋ยวสิสรุปถ้าเบิ่งอีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้ายนะครับ ผลการประกอบการหลังที่สอง อาญะพี่น้อง อาญะสิน ในหลังต่อๆไป เบิ่งหม่องรวมนะครับ สรุปรวมๆแล้วก็เข้าเป้าอยู่พี่น้อง ทั้งสิได้ป่น ทั้งสิได้หมก ทั้งสิได้ตำกุ้ง ป่นกุ้งใส่ปลาซิว นี่ถึงสิหมกปลาซิวบ่ หลาย เต้นลงเด้งลงเด้งอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย คักคัก มุ่งหาหลัง ได้ตำ ได้ตำพี่น้อง พอได้ตำอยู่ มันพอได้ตำ ได้ตำจะเฮ็ดนี่ล่ะ โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ หาได้แล้วก็ประกอบ คือจั่งว่าตำกุ้ง ใส่ผักกะแยงพี่น้อง แซ่บหลาย กินกับส้มผักแม่ดาวคั้นเอง ว้าย เข้ากันคักพี่น้อง กินกับก้อยเบิกเด่นฟ้า เผาแล้วก็ลอกเปียกหมูมันไหม้ออก แล้วบีบบักนาวใส่ หยดน้ำปลาใส่ แล้วก็ผักเกษตรอ่อน กระถินริมรั้ว ปลาซิวกะก้อยใส่หม้อแดงแล้วก็คั่วให้มันสุกนะครับ ใส่ใบผักกะแยงพร้อม หอมห่วย เพื่อนสุก ย่างเสือฮ้องไห้
แห้งๆ สดน้ำ เอาเนี่ยขอ
ชิมดูก่อน
อันนั้นเอาใส่เขียงไว้จั่งซั่นล่ะ กิน กิน
นั่งแล้วหนุ่ม
เขียงแล้ว
นี่คืออาหารเสริม ก้อยแน่ ซอยจุแน่ แล้วก็ย่างเสือฮ้องไห้แซ่บคาเขียง พอซอยแล้วกินคาเขียงเลย มันได้แซ่บคาเขียง นี่ก็ย่างไก่สมุนไพร ไก่ย่างสูตรธรรมชาติ ดังไฟกัน คืออาหารเสริมเนาะครับผม ฝากติดตามช่องน้องใหม่นะครับ ช่องเฉยๆ วิถีชาวนาacademy ชอบก็กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์นะครับผม และติดตามได้ในเฟซบุ๊กก็เฉยๆ นะครับผม เฉยๆ สุอย่างครับผม ขอบคุณครับ